สวยๆ เดิมๆเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะคะ มาให้ สี่ ตำแหน่ง พร้อมกับสเกิร์ตมาให้รอบคันแบบนี้เลย เป็นรถนะคะโทนสีเบจนะคะ interior สีเบจภายใน คือกลิ่นหนังของเขานะคะ เดิมๆทุกคนนะคะมาดูกันนะคะ รายละเอียดของเขานะคะ นี่ประตูที่พลอยบอกนะ ประตูโดราเอมอนนะคะ ไม่ต้องลงจากรถหยิบของมาได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะมีที่วางของใส่ของกระจุกกระจิกนะคะ สามารถพักแขนได้นะจ๊ะพักขึ้นมาแบบนี้นะคะช่องใส่ของนะคะด้านหลังนะคะ มีช่องแอร์ให้ถึง สอง ช่องเลยพวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control นะคะ ตรงกลางรองรับทุกอย่างให้หมดแล้วนะคะ ฮัลโหลทุกคนพลอยมาแล้วค่ะสำหรับใครที่อยากได้รถหรูในตำนานนะคะ คันนี้เป็น Honda Accord E สองจุดศูนย์ Gear Auto นะคะสำหรับใครที่ตามหารถหรูๆผ่อนเบาๆ ไม่เกินหมื่น ผ่อน หก ปีก็หมดแล้วนะจ๊ะ คันนี้ผ่อน หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดได้ที่ แปดพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท ใช่แล้วค่ะ นี่คือรถนะคะในฝันของใครหลายๆคนนะคะสำหรับ Honda Accord นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันเก้า นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกจุดเลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันที่ภายนอกนะ คันนี้นะคะก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะที่ตั้งใจคัดมาให้นะคะ สวยๆ เดิมๆเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันนะคะ กระจังหน้าลายเส้นนะคะ พร้อมโลโก้ H ตรงกลางไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ด้วยนะคะ เป็นรถทรงหรู ทรงสปอร์ตสวยๆเลยจริงๆนะคะ นี่ยังได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ พร้อมยาง Bridgestone นะคะ ไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ด้านข้างคันนี้นะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ โอเคนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Accord E นะคะ ก็จะมีลายเส้นนะคะ โครเมียมตัดกับรถสีดำให้ความหรูนะคะ ลักชูลักชูให้ตัวรถไปอีกนะคะ มือจับนะคะ เป็นมือจับโครเมียมแบบนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหลังว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ คันนี้นะคะด้านหลังนะคะก็จะมีฟรอนต์ Accord นะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะคะ มาให้ สี่ ตำแหน่ง พร้อมกับสเกิร์ตมาให้รอบคันแบบนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราดูกันว่า ด้านท้ายนะคะ ห้องสัมภาระนั้นจะมีพื้นที่นะคะ กว้างขนาดไหน ต้องเช็คของก่อนไปดูกันค่ะ มาจ้ะ เปิดท้ายมาดูกันเลยนะคะ คันนี้นะคะก็จะได้โห ถาดรองยาง Accord ตรงรุ่นด้วยทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับความ Accord นะคะ ก็จะมีประตูโดราเอมอนนะคะ มาให้ด้วยนะคะ น่ารักนะคะเพื่อนๆสำหรับรถหรูแบบนี้นะคะ ล็อกรถเปลี่ยนเสื้อผ้าหยิบของโดยที่ไม่ต้องลงจากรถก็ได้ เปลี่ยนรองเท้าโดยที่ไม่ต้องลงจากรถก็ได้นะคะ เป็นรถที่ให้ความปลอดภัยใส่ใจให้กับเราด้วยนะคะ นี่นะคะ สวยทุกจุดเลยจริงๆนะคะ เอาล่ะตื่นเต้นแล้วนะ เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะคันนี้มาดูกันนะคะ ว้าวนะคะ เป็นรถนะคะโทนสีเบจนะคะ interior สีเบจภายในคือกลิ่นหนังของเขานะคะ เดิมๆทุกคนนะคะ นี่นะคะเบาะสวยๆเลยนะ ขอเข้าไปนั่งนิดนึงนะโอ้กว้างมาก ขอซูมเอานะคะ กว้างมากทุกคนนะคะ อยากเข้ามาหลับข้างในชัก ไม่ใช่สิทุกคนนะคะทำงานอยู่นอนได้ไงนะคะ เพียงแค่ว่าความรู้สึกของพลอยคือแบบ คือน้องให้ความสบาย ให้ความเหมือนแบบเรามีบ้านนะคะ มีห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่นะคะ อารมณ์นั้นเลยทุกคนคือมันกว้างมาก ถ้าเราได้ผ่อนรถหรูนะคะ ขับไปไหนก็มีคนนับถือนะคะ คันนี้เป็น Accord อีกหนึ่งคันที่ราคาจับต้องได้นะคะ มาดูกันนะคะ รายละเอียดของเขานะคะ นี่ประตูที่พลอยบอกนะ ประตูโดราเอมอนนะคะ ไม่ต้องลงจากรถหยิบของมาได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะมีที่วางของใส่ของกระจุกกระจิกนะคะ สามารถพักแขนได้นะจ๊ะ พับขึ้นมาแบบนี้นะคะช่องใส่ของนะคะด้านหลังนะคะ มีช่องแอร์ให้ถึง สอง ช่องเลยนะคะ คันนี้โปร่งโล่งสบายมาก เดี๋ยวให้ดูข้างๆ อุ้ยข้างๆ ไฟติดด้วย นี่มีไฟด้านข้างด้วยนะคะ รวมถึงไฟกลางเก๋งแน่นอนว่าต้องมีนะคะ ไฟกลางเก๋งไม่ติดซะแล้ว ไฟข้างๆติดนะ อันนี้เดี๋ยวพลอยแจ้งพี่ช่างให้นะว่าไฟกลางเก๋งไม่ติดนะจ้าเช็คเช็คให้ ไม่ใช่ปัญหาค่ะ มาเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันว่ามีอะไรมาให้บ้าง ว้าว คันนี้นะคะ ประตูนะคะมีไฟตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า เบาะหนังลายเดียวกันชุดเดียวกันแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control นะคะ ตรงกลางรองรับทุกอย่างให้หมดแล้วนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ขับสบายๆนะคะ นี่ที่พักแขนนะคะ มีเก๊ะ เก๊ะ เก๊ะใส่ของนะทุกคน นี่ค่ะ ที่วางแก้วนะคะ ทุกอย่างมาครบเลยนะคะ นี่นะคะ ภาษีพรบเราก็ต่อให้นะคะ เอาล่ะนะคะ คันนี้นะ รถหรูอีกหนึ่งคันที่จับต้องได้ทุกคนนะคะ รักชูรักชูอีกหนึ่งคันนะคะทุกคนนะคะ คันนี้ Accord E สองจุดศูนย์ เกียร์ออโต้รถปี สองพันเก้า นะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ที่ แปดพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท เพื่อนๆจบสดก็ได้นะคะ ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอ้โห ประหยัดเงินในกระเป๋าไปเยอะเลยนะคะ ออกรถใช้เงินเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ เรามีแถมโปรโมชั่นนะคะ แถมเงินกลับบ้านให้ หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะ รีบเลย รีบจองเถอะนะคะ ทำเวลาเร็วๆ